ดีเอสไอ เตรียมเรียก กระทิงขุนณรงค์รับทราบข้อหา Forex ลบ สาม ดี พบดาวไลน์ สิบสี่ คน คืบหน้ากรณีคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ลบ สาม ดี ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เตรียมเรียก กระทิง ขุนณรงค์มารับทราบข้อกล่าวหาคดี Forex ลบ สาม ดี หลังทนายความเข้าร้องทุกข์ขอให้ตรวจสอบ พบดาวไลน์ สิบสี่ คน โดยวันที่ สิบ เมษายน หกหก ทางร้อยตำรวจโทเศรษฐวุฒิสายป้องผู้อำนวยการส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ สาม กรมสอบสวนคดีพิเศษกล่าวว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษแยกสำนวนคดีพิเศษที่ สิบเอ็ดทับสองห้าหกหก จากคดีพิเศษเลขที่ สองเจ็ดสามทับสองห้าหกห้า ของกลุ่มดีเจแมนใบเตยเป็นการดำเนินการเอาผิดในฐานความผิดแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี หลังมีทนายความเดินทางมาร้องทุกข์ตรวจสอบ กระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐที่มีดาวไลน์ สิบสี่ คน เสียชีวิตไปหนึ่งคน ซึ่งเตรียมขยายผลตรวจสอบดาวไลน์ แปดสิบสี่ คนพบว่ามีชื่อที่ไม่สมบูรณ์ไม่ต่ำกว่า หกหมื่น รายเช่น วงดาวไลน์แรกมีกว่า ห้าร้อย รายชื่อ ดี เอส ไอ เตรียมใส่ฐานข้อมูลเพื่อสกรีนชื่อและนามสกุลจริง ขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและตรวจสอบว่ากระทิงขุนณรงค์ ประเทศรัฐจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ ทั้งนี้อาจมีบุคคลที่มีชื่อเสียงรวมอยู่ด้วย สำหรับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ลบ สาม ดี ที่ผ่านมาดำเนินคดีผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าสิบ รายแบ่งเป็นกลุ่มนายอภิรักษ์โกดาธิ สี่ ราย กลุ่มพิงกี้สาวิกาชัยเดช ยี่สิบเอ็ด ราย กลุ่ม ดีเจแมนใบเตย สิบหก รายและกลุ่มปราบประดล เก้า ราย